ครุฑครุฑตรงนะคะเหรียญนี้ครุฑเรียกครุฑตรงค่ะครุฑพศสองห้าสองห้านะคะเราจะเรียกกันว่าครุฑตรงครุฑสองห้าสองห้านะคะที่เหรียญนะคะระบุพศที่ผลิตคือสองห้าสองห้าจริงๆแล้วตามจริงแล้วเขาผลิตทั้งหมดเอ่อห้าพศเอ๊ะเป็นนะบอกราคายังบอกราคาก่อนครุฑตรงปีสองห้าสองห้าป้านาถรับซื้อเหรียญละสามสิบบาทค่ะนะคะเหรียญนี้นะคะป้านาถรับซื้อสามสิบบาทหลายคนอาจจะคิดว่าโอ๊ยทำไมซื้อซื้อถูกจังราคาท้องตลาดเขาเล่นกันอยู่แค่นี้แหละค่ะนะคะบางคนก็ซื้อไม่ถึงนี้นะคะบางคนอาจจะสูงกว่าแต่สูงกว่าไม่เยอะแน่นอนเพราะว่าเขาซื้อมาสามสิบบาทเขาก็ส่งกันสามสิบนิดๆใช่ไหมคะร้านไหนเขาก็รับสูงกว่านี้ไม่เยอะแน่นอนนะคะเพราะว่ามีราคาการันตีอยู่ค่ะสามสิบบาทนะคะครุฑตรงปีสองห้าสองห้าค่ะตามจริงเขาผลิตกันอยู่ที่สองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้า ห้าพศค่ะห้าพศแต่ที่เหรียญเขาจะระบุแค่สองห้าสองห้าพศเดียวเท่านั้นนะคะด้านหน้าก็จะเป็นงี้พระเศียรก็จะเล็กนิดนึงอ่ารุ่นนี้เขาจะมีพระเศียรเล็กด้วยนะคะจะมีราคาค่ะที่เป็นเหรียญน่าจะเป็นผลิตตัวอย่างมั้งคะครุฑตรงสองห้าสองห้านะคะรับซื้อเหรียญละสามสิบบาทค่ะเหรียญครุฑทั้งหมดก็จะมีหก หกชนิดหกชนิดนะคะหกชนิดค่ะอ่ะอันนี้เป็นชนิดที่ห้าค่ะอ่ะสุดท้ายนะคะ